บอละแล้วก็บ้านร้านตัวที่ประเด็น
บ่ให้รักกินเขาจ้า
ไม่ว่าแม่ถอนะจังพอลุง
โอ๊ย
บอกเล่า
แอบ
แอบแอบแอบค่ะแอบ
เขาพูดตามเป็นแสนหรอเจ้าของกระแส
อีหลีหัวกระคนติดตามกับป้า คนสดกระโดดเด้าอีโดนไปใส่สัว
กับแม่มันเหรออีเดียว
ที่หาล่าบอดกับบ่ขึ้นยังหนีไปใส่
มันนา ไม่อาบแม่มัน
แม่
ฟ้าเลยวันมันสัตว์
อยู่งานเนาะ เขาซึ่งกับเจ้าสะเออว่า
อ๋อ
โอ้ยมึงก็มาซึ่งกูเนี่ย
หมดฉากยัง รอยรอเต้ยลาเหรอ ฉากต่อไปเหรอ ไม่น้องกับว่าป่าเนี่ย ไม่น้องกับป่าคิว เป็นเนี่ย
มึงเจ็บถามเตาเจ็บ มาม่าคือที่หนึ่ง
ดูอะไรพี่กับน้องดูอะไรกันเนี่ย สุมหัวอะไรกัน
ไม่สมหัวหนูดูคนเขาไม่รัก มึงคนบ่ถือหัก
โอ้หายอีกแล้วเหรอ
คนที่บ่ถือหัก
อืม
เอ้อ
ขอเวลาจักสามสิบชั่วโมง
วันนี้ขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับเพิ่งจะเดินทางกลับออสเตรเลียแล้วนะครับขอบคุณที่ support ลูกๆเสียงหกทุกๆชีวิตด้วยนะครับขอบคุณมาไล่ออนไลน์งามๆนะครับวันมาไล่ละมาไล่ยี่หลีเนี่ยแหละเนาะครับผม
ขอบคุณแม่ยกอันดับหนึ่งครับแม่หอยนะครับ หอยจากกุ้งแก้ว เอาพี่น้องครับผู้ใดบ่ท่านได้ถ่ายรูปกับหลานหรือว่าจะถ่ายรูปกับน้องอาอายนะคะจะเข้าไปถ่ายหลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อเนาะหลานเนาะ
ไอ้หลาบอกกับพี่น้องแล้วมันก็แบบ
รถอยู่นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่หนูหนูรถอยู่นี่ หนูหนูรถอยู่นี่หนูหนู รถอยู่นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่
น้องมานี่ก่อน มานี่เร็ว ว่าห่างเมียสิล่ะ
ดูกล้องหน้าป้าดาวก่อน
เอากล้องหลัง สวัสดีค่ะ
ป้าดูให้กูไม่ได้เงินแม่นะร้อยหนึ่งกูเด็กกูไม่ได้ มาแต่ง เอาไปเอาไป เอาแล้วก็โอนเงินให้มาโยก่อนพี่คิว คิว พี่คิวจำวันนั้นได้ไหมพี่คิวไปเอาเหล้านะ พี่คิวไปใช้ร้านนั้นนะ พี่คิวไปใช้ร้านพี่แม็ก